曾顽固跟世界对峙，觉得连呼吸都是奢侈。如果有下次，我会再爱一次。刻在我心底的名字，你曾。
สวัสดีครับ อยากเล่าเรื่องของอาการสมองเสื่อมของคุณแม่ part 2นะครับผมเพราะว่าคิดว่าคลิปแรกน่าจะยาวไปนิดนึงเผื่อตัดรูปตัดคลิปอะไรลงด้วยนะครับ ก็ พูดถึงการดูแลรักษานะครับผมก็อย่างที่บอกว่าคือบอยอยู่กับแม่2คนนะครับผมที่เชียงใหม่นะครับหนักเหมือนกันเพราะว่าอาชีพบอยเป็นอาชีพผู้แทนยานะครับที่หลักๆคือเราทำงานไม่เป็นที่อะไรเงี้ยครับช่วงใหม่ๆก็ ที่คุณแม่ไม่เป็นหนักมากอย่างเงี้ยครับก็พาไปด้วยครับผมให้เราในรถหรือว่ารอในโรงแรม
ใครเงินเดือน70,000
บ่ได้70,000
บอย
บ่70,000ก็7ปอน
แล้ววันนี้มันแบบมาไกด์บอยอ่ะ หืม
มากันในบ้าน
มันไปไหน
ในบ้านอะไร
อยู่ในบ้าน
แรมเลยครับปัจจุบันก็ยังทำอย่างนั้นอยู่นะครับผมแต่ว่ายากขึ้นหน่อยเพราะว่าเขาไม่ค่อยมีรู้ตัวเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็ต้อง สุดท้ายครับมันถึงหน้างานมันก็ต้องทำไปอะครับผมมันอาจจะไม่ได้เป็นวิธีการ ที่ดีที่สุดสำหรับผู้ป่วยนะครับแต่ว่าก็เป็นวิธีการที่ดีที่สุด ที่แม่ที่บอยแล้วก็ที่ครอบครัวเราสองคนเนี่ย จะผ่านมันไปได้นะครับผม ก็คือที่บอกก็คือถ้าเกิด ช่วงก่อนมันจะมีโชคดีไม่รู้โชคดีหรือเปล่าช่วงโควิดช่วงต้นปีบางทีมันบางจังหวะเรายัง work from home ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยถ้าเกิด work from home ก็ได้อยู่ดูแลคุณแม่ที่บ้านคุณแม่ก็ไม่ต้องเหนื่อยหน่อยแต่ช่วงไหนที่เราต้องออกมาทำงานอย่างวันนี้ก็ต้องพาคุณแม่มาด้วยหรือว่าช่วงไหนที่มี คนไหนที่ หาคนดูแลได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ให้เขาดูแลคุณแม่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ พอมา EP นี้จะดราม่านิดนึงนะครับจะแบบเป็นอาจจะไม่ได้เป็นความรู้แต่ว่าเป็นเชิงรูปธรรมเชิงนามธรรมนิดนึง การที่คุณแม่ป่วยอย่างเงี้ยมันทำให้เราเห็นอะไรเยอะเลยนะ เยอะจริงๆหนึ่งก็คือทำให้เราเห็นจิตใจคนน่ะเห็นเข้าใจคนอื่นเนาะบางทีเราตอนที่เรา ปกติสบายอะไรอย่างเงี้ยครับเราจะแบบทุกคนก็รักเราทุกคนก็จะแบบ โอเคกับเราอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นเพื่อนเราได้ happy กับเราอะไรเงี้ยแต่พอวันหนึ่งเรา มีปัญหาหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะได้เห็นตัวตนของเขาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ เริ่มจากนี่เลยครับคนในครอบครัวเลยนะฮะก็คืออย่าง ลูกของคุณแม่อีกคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ชัดเจนมากเนี่ยมันก็ข้อดีที่ทำให้เราเห็นตัวตนของเขาทำให้เราแบบเลิกหวังอะไรจากเขาแล้วเลิก เลิก ที่จะ รอคอยความช่วยเหลือหรืออะไรจากเขาแล้วเพราะว่ามันไม่ได้จริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในแง่ไหนก็ตามสิ่งที่เขาเคยพูดทั้งหมดมันก็คือทำไม่ได้เลยครับแล้วก็ คนที่เขาไม่ทำอ่ะคนที่เขาไม่ดูแลพ่อแม่เนี่ยเขาก็ไม่ดูแลจริงๆนะ ไม่สนใจเหตุผลอะไรเงี้ยครับเขาก็จะมีเหตุผลบลาบลาบลาอะไรของเขาอะไรเงี้ยครับ ซึ่งมันไม่โอเคอยู่แล้วมันไม่ใช่พี่น้องอะไรเงี้ยทำไมคนหลายคนบอกว่าทำไมไม่ขอญาติพี่น้องมาช่วยอะไรเงี้ย ก็คล้ายๆกันเลยครับผม <laughs> คือถ้าไม่มีเรื่องเงินไม่มีอะไรก็คงแบบไม่ ได้อะไรเงี้ยฮะมันก็เลย เข้าใจเห็นตัวตนละ รู้ละเข้าใจละว่ามันพึ่งพาอาศัยกันไม่ได้อะไรเงี้ยครับก็ยอมรับความจริงว่ามีแต่บอยกับแม่สองคนนะอะไรเงี้ยก็ต้องสู้กันไปครับด้วยวิธีการที่บอยบอกว่ามันอาจจะไม่ได้ดีที่สุดสำหรับการดูแลคนป่วยแต่ว่ามันดีที่สุดแล้วเท่าที่บอยเท่าที่กำลังเวลาเท่าที่ทรัพย์สินของเราอ่ะ จะดูแลคุณแม่ได้อะไรเงี้ยครับ แล้วก็อย่างที่สองก็คือ ความคิดไม่เปลี่ยนไปนะคือใหม่ๆเวลาว่าโกรธแล้วก็โมโหเนาะว่าโอ๊ยทำไมถึงไม่มาแบบดูแลแม่วะไม่มาช่วยกันดูแลญาติพี่น้องของตัวเองบ้างวะตอนแบบไม่มีเงินนี้เดินเข้ามาขอยืมเงินนะ ให้เราช่วยเหลือนะอะไรเงี้ยแต่พอแม่ป่วยเนี่ยแบบ เข้าโรงพยาบาลก็ไม่ไปเยี่ยมอยู่ที่บ้านนี่คือเพื่อนบอยบางคนอยู่กรุงเทพยังมาเยี่ยมอ่ะแต่เขาอยู่ห่างจากบ้านบอยไปแค่ประมาณกิโลเดียวเองอ่ะ ยังแบบปีนึงมาครั้งนึงนะครับมาก็มาหาคุยเรื่องเงินถามเรื่องเงินเนี่ยครับไม่ได้ช่วยหรืออะไรก็ไม่มาดีกว่าอะไรเงี้ย แต่ว่าทำให้อย่างที่บอกข้อ2มาคือทำให้เราเห็นว่า บางทีเรา โกรธไปก็ไม่มีประโยชน์นะเราลองแบบเอาตัวเองไปเป็นเขาดูบางทีเขาก็อาจจะมีเหตุผลคิด หัดฝึกตัวเองให้คิดเป็นอีกคนนึงเป็นของคู่กรณีอะครับว่า เขาคงมีเหตุผลเขาจำเป็นเนาะเขาอาจจะไม่มีเวลาเขา ยังไงยังไงนะคิดเอาตัวเองไปแทนเขาดูอะครับแล้วก็เข้าใจเขามากขึ้นไม่โกรธไม่โมโหอะไรเงี้ยครับตั้งสติแล้วก็ยอมรับสิ่งที่เป็นความจริงอันนี้ก็คือพยายามฝึกอยู่นะครับมันทำให้เราโกรธคนอื่นน้อยลงนะมีสติขึ้นแล้วก็มีความสุขขึ้นไม่ได้บอกว่าตัวเองทำได้แล้วนะครับกำลังฝึกอยู่อะไรเงี้ยฝึกแบบทุกครั้งที่มีปัญหากับใคร ทุกกรณีทุกความสัมพันธ์อะไรเงี้ยครับบอยก็จะพยายาม ถอยออกมาแป๊บนึงก่อนแล้วก็ตั้งสติคิดว่าทำไมเขาถึงคิดอย่างนี้ทำไมเขาถึงพูดกับเราแบบนี้ทำไมเขาถึงทำกับเราแบบนี้ แล้วก็เข้าใจเขามากขึ้นครับไม่รู้ว่าเหตุผลที่บอยคิดนั้นมันถูกหรือเปล่านะแต่ว่าเราพยายามคิดว่าอาจจะเป็นอย่างนี้มั้ง เขาถึงทำกับเราแบบนี้เขาถึงพูดกับเราแบบนี้ อย่างที่สามก็คือเรื่องของ ปรงเนาะ คือแต่ก่อนนะบอยแบบบอยเป็นคนที่ไม่ค่อย มีญาติหรือมีเพื่อนหรือคนสนิทที่เสียไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ รู้สึกความตายมันอยู่ไกลจากตัวเองมาก ไม่เคยคิดเรื่องของความตายเลยประมาทใช้ชีวิตแบบเลินเล่ออะไรเงี้ยครับทั้งเรื่องของสุขภาพเรื่องของอะไรด้วยนะครับ เรื่องของการวางแผนอะไรเงี้ยรู้สึกแบบว่าตัวเองก็มีตัวเองไม่มีลูกไม่ได้แต่งงานอยู่แล้วอะไรเงี้ยคือชีวิตสุดท้ายก็คืออยู่ที่เราแล้วอะไรเงี้ยแค่แบบหน้าที่หลักๆของเราคือดูแลแม่อะไรเงี้ยครับ แต่พอมาเห็นแม่อะไรเงี้ยครับ คือความตายมันไม่ได้แบบ romanticize ไม่ได้แบบสวยงามหรือว่าสบายเหมือนในละครนะที่แบบ อารมณ์ แล้วก็เสียชีวิตไปอะไรเงี้ยครับ มัน โห คนที่ไม่อยู่กับ คนป่วยที่ไม่รู้ว่าจะเสียชีวิตเมื่อไหร่อะไรเงี้ย มันหนักมากเลยนะ เราจะเห็น อย่างแม่บอยเงี้ยครับไปเห็นแม่เปลี่ยนแปลงร่างกายเปลี่ยนแปลง อย่างชัดเจนมาตลอดเลยครับมันทำให้เราแบบ ใหม่ๆก็เสียใจหดหู่เลยครับขอโทษนะครับบางช่วงอาจจะแบบ ไม่ไหวจริงๆอะไรเงี้ย แล้วก็ ทรมานเลยครับ มันก่อนคนคนหนึ่งจะเสียชีวิตมัน ไม่ได้แบบสวยงามแบบว่านอนแล้วก็สลบตายเสียชีวิตไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ ทรมานทั้งคนที่จะไปแล้วก็ตัวของคนดูแลลูกหลานญาติพี่น้องด้วยอะไรเงี้ยที่ต้องเห็นเนี่ยนะครับแล้วก็ ฝืนให้เขาอยู่อะไรเงี้ยครับ ทำให้เราแบบเฮ้ย ความตายมันไกลไกลมากๆเลยครับ พร้อมที่จะเจอตลอดอะไรเงี้ยแต่ก่อนก็กลัวแบบถ้าแม่เป็นอะไรไปเราจะอยู่ยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอมาเห็นแม่สภาพแม่ต้องเจ็บปวดทรมานอะไรเงี้ยครับ ก็เลยแบบ ทุกครั้งที่ขอพรจะไม่ได้ขอว่า ต้องให้แม่แบบมีชีวิตที่ ยืนยาวหรือว่า ยาวนานแล้วอะไรเงี้ยครับขอแค่แม่ชีวิตที่เหลือเท่าที่ สุขภาพแม่ไหวเท่าที่ คนบนฟ้าพระเจ้าหรือว่าใครกำหนดมาเนี่ย เท่าไหร่ก็เท่านั้นอะไรเงี้ยครับแต่ว่าขอให้เขาทรมานน้อยที่สุดแล้วก็ ถ้าจะเป็นอะไรไปก็เป็นไปแบบด้วยความสบายที่สุดอะไรเงี้ยเท่าที่จะเป็นไปได้อะไรเงี้ยครับ แล้วก็ทำให้ตัวเองเหมือนกันด้วยนะว่าแบบเอ้ยเราการมีชีวิตที่ยืนนานอาจจะไม่ได้เป็นการตอบโจทย์หรือมีความสุขอะไรเงี้ยครับ การมีชีวิตที่ สมเหตุสมผลเนาะเท่าไหร่เท่านั้นแล้วแต่ว่าระหว่างที่เราอยู่เราแข็งแรงเรามีความสุขอะไรเงี้ยที่สุด น่าจะดีกว่าเลยครับ ทำให้เราเหมือนเตรียมพร้อมอะครับคือจริงๆแบบมันน่าแปลกใจนะว่า มนุษย์ทุกคนน่ะรู้อยู่แล้วว่าเกิดมาต้องตายแต่เลี่ยงที่จะพูดเรื่องของความตายอะไรเงี้ยพอมีคนพูดก็จะแบบปากเสีย ตบปากเดี๋ยวนี้นะหรือว่าแบบไม่เอาไม่เอาสนโทอะไรเงี้ยแต่ว่า คือบอยก็เคยเป็นแบบนั้นนะ แต่พอวันหนึ่งเรามาเจออย่างเงี้ยครับทำให้รู้สึกว่าเราต้องเตรียมพร้อมนะครับ ต้องเตรียมพร้อมที่จะเจอมันนะครับเพราะมันมาได้ตลอดมันไม่ได้แบบว่าคนคนหนึ่ง อายุ70แล้วเสียชีวิตอะไรเงี้ยครับ มันไม่แน่ไม่นอนเลยครับผม ก็เลย ต้องอย่างบอยอย่างเงี้ยครับไม่มีใครแล้วอะคือต้องบอกว่าไม่ได้ไม่ถึงว่าไม่ได้ไม่มีใครนะคือไม่ได้อยากขอความช่วยเหลือเกรงใจด้วยอะไรเงี้ยกับเพื่อนกับคนใกล้ตัวอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยต้องเตรียมพร้อมอะไรเงี้ยครับต้องหาข้อมูลคือบางทีแบบ คนไหนมาดูโทรศัพท์บอยอ่ะจะคิดว่าแบบบอย อยากให้แม่ตายหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่แบบต้องอยากให้มองในมุมของเราบ้างเหมือนกับว่า มันไม่มีใครจริงๆนะพี่ไม่มีใครจริงๆนะครับทุกคน ทุกอย่างถ้าเกิดอะไรขึ้นมา บอยต้องจัดการเองหมดไงบอยต้องเตรียมพร้อมเผื่อไว้คือทุกอย่างสุดท้ายแม่ก็ต้องเสียชีวิตครับสุดท้ายบอยก็ต้องเสียชีวิตอะไรเงี้ยครับ บอยคิดว่าบอย น่าจะไม่ได้แจ้งหรือว่าขอความช่วยเหลือจากลูกของเขาอีกคนหรือว่าญาติพี่น้องแล้วอะไรเงี้ยครับก็ในเมื่อตอนเป็นคนอะไรเงี้ยยังไม่มาดูแลกันเลยอ่ะก็ ไม่จำเป็นที่จะต้องอะไรเงี้ยครับผมที่จะไปจัดการเองอะไรเงี้ยครับ ก็ต้องเตรียมเงินเตรียมอะไรเงี้ยไว้สำรองไว้ก้อนใหญ่ๆก้อนนึงเลยนะครับผม อยากให้แม่แบบสุดท้ายไปสบายที่สุดนี่ครับแต่ก็คือดูแลคุณแม่ให้นานที่สุดอยากให้วันนั้นมาถึงนานที่สุดนะครับอยากอยู่กับแม่ให้นานๆเท่าที่จะไหวแล้วก็เขาไม่เหมือนว่าในกรณีที่เขาไม่ได้เจ็บปวดอะไรแล้วอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ของตัวเองด้วยเหมือนกันนะครับ คิดว่าเดี๋ยวจะไปบริจาคร่างกายละให้เพราะว่าหมดแม่แล้วบอยก็ไม่เหลือพ่อคนเดียวอะไรเงี้ยครับซึ่งพ่อก็อยู่เยอะแล้วอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวหมดคุณแม่ก็อาจจะไปดูแลคุณพ่ออยู่กรุงเทพอะไรเงี้ยครับ ส่วนตัวเองก็บริจาคร่างกายให้กับโรงพยาบาลเกิดอะไรขึ้นก็ให้เขาพาไปเลยอย่างน้อย ก็เป็นประโยชน์ กับ การศึกษาแพทย์แล้วก็ไม่เป็นภาระกับใครแล้วอะไรเงี้ยไม่อยากให้รบกวนใครแล้วนะครับ เรื่องของทรัพย์สมบัติอะไรเงี้ยครับคือตอนนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรนะครับผมแต่ว่าหมายถึงว่าถ้าเกิดวันหนึ่งไปเสียชีวิตไป มันมีพวกประกันพวกอะไรที่มันหักล้างค่าบ้านค่ารถได้อยู่แล้วใช่ไหมฮะก็ ถ้าพ่ออยู่ก็ให้พ่อไปครับถ้าตอนนั้นพ่อยังอยู่ ถ้าพ่อไม่อยู่ก็แล้วแต่เลยครับบอยไม่อะไรละ ใครอยากได้ใครอยากอะไรก็ไปเพราะตอนเราก็ไม่ อยู่บนโลกนี้แล้วอะไรเงี้ยไม่อยาก มาแบบโกรธแค้นหรืออะไรไม่ให้นะหรืออะไรเงี้ยครับ ก็ปล่อยไปนี่คือการเตรียมตัวนะครับผมเศร้านิดนึงนะครับ EP นี้ แล้วก็ อย่างที่บอกครับเรื่องของการเตรียมตัวการดูคือเรื่องของโรคสมองเนี่ยเราหนักจริงๆนะอยากให้ทุกคนเนี่ยดูแลสุขภาพไม่ใช่แค่ดูแลสุขภาพร่างกายผิวหนังผมฟัน ไขมันอะไรอย่างเงี้ยครับเรื่องของสมองเนี่ย คืออย่างเป็นเบาหวานเป็นความดันเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ เรายังดูแลตัวเองได้ไงถ้าเรามีสติเรารู้ว่าต้องทำอะไรใช่ปะแต่โรคสมองอะมันทำอะไรไม่ได้เลยนะ แปลว่าเป็นโรคที่หนักมากแต่แบบหลายๆคนนะชอบลืมชอบคิดว่าการดูแลสมองแค่ให้ความจำดีก็พอแล้วล่ะให้เรียนเก่งให้แบบ อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆคือ อะไรที่บำรุงสมองแล้วทานได้มีประโยชน์เนี่ยแปลว่าอัดไปเถอะจริงๆตอนนี้ตัวเองก็หันกลับมาดูพวกสมองเหมือนกันเพราะว่า ไม่รู้ไงว่าจริงๆคืออย่างปัจจุบันนะ สืบดูแล้วว่าไม่มีใครในเครือญาติของคุณแม่เป็นนะครับ แต่ว่าเราก็ไม่รู้ไงว่า มันมีแล้วเขาไม่รู้กันหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ตัวเองอาจจะเป็นหรือเปล่าเพราะว่าก็อายุเยอะแล้วนะเริ่มหลงลืมแล้วเหมือนกันนะ เราก็แบบ นึกภาพว่าตัวเองเป็นแม่เป็นป่วยอ่ะป่วยด้วยโรคนี้อ่ะ ไม่โอเคกับตัวเองเลยครับ คือมันเป็นโรคที่บางทีเราคนอื่นมีคนที่ไม่รู้ว่าเราคนป่วยอ่ะป่วยเป็นโรคสมองอะไรเงี้ย จะรังเกียจเลยนะเพราะมันจะมีพฤติกรรมหลายอย่างที่แบบโหทำได้ยังไงอะไรเงี้ยครับ ซึ่งเราก็ไม่โอเคนะก็เลยเอ้ยทุกคนอย่าลืมนะที่จะหันกลับมาดูแลสุขภาพอะไรของตัวเองด้วยโดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพสมองนะครับแล้วก็ คุณพ่อคุณแม่นะครับก็ คือบอยไม่รู้ว่าเป้าหมายของคนอื่นเป็นไงนะแต่บอยรู้สึกว่าคนเราเกิดมาทั้งทีน่าจะได้เที่ยวน่าจะได้ทำกิจกรรมอะไรที่อยากทำอะไรเงี้ยครับ รีบพาไปรีบทำเถอะไม่ต้องแบบคือแม่บอยเป็นตัวอย่างหนึ่งของการเก็บเงินเก็บทองไว้แก่แล้วค่อยไปเที่ยวอะไรเงี้ยครับสุดท้ายก็ไม่ได้ไปไม่ได้ใช้เงินของตัวเองอะไรเงี้ยครับดังนั้นแบบ แบ่งเนาะแบ่งเก็บด้วยแล้วก็แบ่งเอาไปใช้ ท่องเที่ยวทำให้ตัวเองมีความสุขด้วยอะไรเงี้ยครับน่าจะดีกว่า บอยไม่รู้ว่าคลิป2คลิปนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของสมองเสื่อมของคุณแม่อะไรเงี้ยครับมีประโยชน์กับ คนฟังคนดูทุกคนหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับผมแต่ก็ อยากแบ่งปันเนาะอยากแชร์แล้วก็ อยากให้ทุกคนดูแลพ่อแม่ดีๆอะไรเงี้ยครับผมมันหนึ่ง คือ ยังไงมันก็คงเสียใจเนาะแต่แบบอย่างบอยเนี่ยบอยถึงวันนี้บอยรู้สึกว่า ไม่ว่าจะย้อนกลับไปยังไงอะไรเงี้ยครับด้วยกำลังทรัพย์ด้วยกำลังเวลาด้วย สิ่งที่ตัวเองมีทั้งหมดอะไรเงี้ยเราให้แม่หมดแล้ว ไม่มีทางที่ ทำให้สุดแล้วอะครับ ไม่มีทางที่ย้อนกลับไปแล้วบอยจะทำได้ดีกว่านี้แล้วเพราะว่าบอยทำดีที่สุดแล้ว มันลดความหม่นหมองในใจลงได้นะครับผมว่าทำให้สุดแล้วอะ เต็มที่ที่สุดแล้วเท่าที่ตัวเองจะได้อะไรเงี้ยครับ ก็ ฝากด้วยแล้วกันนะครับ ฝากคลิปฝากช่องบอยเจนันทนินด้วยแล้วกันเนาะถ้ามีอะไรเกี่ยวกับโรคสมองหรืออะไรที่มันเป็นประโยชน์ไว้จะมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆแล้วกันนะครับ โอเคครับ